พี่น้องแรงงานหรือว่าประชาชนทั่วไปนะที่หลายคนถ้าเกิดดูแล้วเนี่ย ผู้สูงวัยก็จะเยอะเพราะว่า เราก็เน้นนะคะว่า 3,000 บาทเนี่ยจาก600 บาทเนี่ยเงินผู้สูงอายุนะคะมันควรปรับได้แล้วนะคะควรปรับเป็น 3,000 บาทแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่ารัฐบาลไม่เคยให้คำตอบแต่อย่างใดเลยนะว่าจะปรับอย่างไรนะคะดังนั้นวันนี้
ข้อเรียกร้องที่เรายื่นไปได้ทำอะไรไปบ้างแล้วทำไมถึงไม่ทำมันเกิดอะไรขึ้นพวกเราทนไม่ไหวแล้วนะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลพรรครัฐบาลจะทำให้สภาล่ม องค์กรนิติบัญญัตินะคะก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แล้ว องค์กรที่บริหารประเทศโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีก็ทำอะไรไม่ได้และพวกเราจะไปพึ่งอะไรคะ จริงที่พวกคุณไม่เคยลิ้มรสว่าค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทเนี่ยมันอยู่ได้หรือไม่ และวันนี้พลังประชารัฐ คุณหาเสียงไว้ คุณจะ
ท่องเที่ยวกับการส่งออก แต่ทว่าขณะนี้นะครับ เรามีปัญหาการส่งออกได้ลดลง การท่องเที่ยวลดลงนะครับจากสถานการณ์โควิด เหลือปัจจัยเดียวที่จะสร้างเศรษฐกิจฟื้นขึ้นมาได้นั่นคือ ตลาดภายในประเทศหรือการบริโภคภายในประเทศการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะครับซึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่ขณะนี้สินค้ามีราคาแพง ซึ่งมีสาเหตุมาจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้น วันนี้เพิ่งปรับสูงขึ้นมาอีกนะครับรุนแรงมาก ทุกคนที่ใช้รถแล้วก็ต้องใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนชีวิตเศรษฐกิจการทำมาหากินนั้น ล้วนแต่ประสบกับปัญหาราคาน้ำมันแพงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าใครได้ดูราคาน้ำมัน1ลิตรนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ราคา1ลิตรออกจากโรงกลั่นเนี่ยเพียงแค่ ลิตรละ10 บาท12 บาท แต่พอมาถึงผู้บริโภคที่ใช้น้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน ราคาพุ่งมาถึง35 บาท40 บาท แสดงว่ามีการ
และที่เวลาเจ้าหน้าที่ยืนติดกันอยู่ไม่กลัวบ้างเหรอพรกโควิดฮะพี่ตำรวจมาอย่างนี้เดี๋ยวพี่หยุดพูดก่อน เราบอกว่าเราขอเข้าไป แล้วเครื่องเสียงเราจะลดให้ใช้ระดับเสียงเหลือครึ่งหนึ่งในการสื่อสารเท่านั้น แล้วเราเข้าไปเราใช้เวลาไม่นานและคนที่ มีอำนาจในการแก้ไขปัญหา
สามส่วนก็คือลูกจ้างนายจ้าง แล้วก็ฝ่ายรัฐ แล้วก็ฝ่ายวิชาการเขาเรียกว่าคณะกรรมการค่าจ้างนะครับ เราจะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องคำนึงถึงนายจ้างด้วยว่าเขาสามารถรับได้อยู่ได้ไหมตอนนี้ข้อที่หนึ่งคือเรื่องค่าแรงเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนายสุชาติชมกลิ่นเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเขาอยู่ระหว่างการประชุมหารือนะครับเรียกทุกฝ่ายทั้งฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างฝ่ายสหภาพนะครับฝ่ายราชการนะครับทั้งหมดมาร่วมกันก่อนดูก่อนว่า จะกำหนดค่าแรงขั้นต่ำใหม่เนี่ยได้เท่าไหร่นี่คือเรื่องค่าแรงนะครับเรื่องค่าแรงนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจ
ของพี่เขาร่วง
น้องๆขยับออกมาหน่อย น้องๆขยับออกมาหน่อย
โอเคนะคะ
อย่าบังนักข่าวเขา
โอ้พี่บอกให้เขาออกมาพูดหน่อยประชาชนจะตายหากันอยู่แล้ว
เรียบร้อยไหมคะ